สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชม ครับพามาเบิ่งงัวคือเก่าครับมื้อนี้ อ่าพาพี่น้องมาเลือกเอางัวครับงามๆหนาๆ ประเภท เนื้อๆนะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับนี่ ชุดแม่ลูกลูกแม่แม่ม่านเด้อครับหลายตรงหลายโตมื้อนี้ มีอยู่ประมาณเก้ารายการเก้าเบอร์นี่แหละครับ อ่ามื้อนี้มาที่โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ บ้านเมืองแรงตำบลปะลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ เด็ดเด็ดดีครับมื้อนี้ บีทมาสเตอร์ผสมเล่จังซี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ กัดนะครับเนาะแองกกแองกัด หรือจะเป็นบรามันดิ้งแดงสิครับเนาะแม่ลูกลูกแม่ เอาพี่น้องเบิ่งกันให้จบเลยครับเด้อเบิ่งกันให้จบคันสิมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้ ส่วน ช่องทางการติดต่อรายละเอียดเบอร์โทรอยากได้ก็โทรมาเบอร์นี้ครับนี่ ในอยู่นี้ครับ วันนี้มีงามๆเด็ดๆเลยครับวันนี้มีงามๆเด็ดๆเลยพี่น้องมือกันให้จบเลยครับเด้อครับ ครับสวัสดีครับซอยออสครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาเลยครับวันนี้ว่าฝนตกหญ้าก็ดีมี หลายเบอร์ครับวันนี้เก้าเบอร์
เก้าเบอร์เก้ารายการ
ครับเก้ารายการนะครับมีสายเนื้อทั้งนั้นนะครับวันนี้
โอ้
ครับ นะครับช่องทางการติดต่อของเขาก็คือเก่าครับโชคมีชัยฟาร์มก็ยังใส่เบอร์เก่าศูนย์
อันนี้
แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับ
ครับ
อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สาม
ครับ
การรับประกันของเขาก็หนึ่งเดือนเต็มทุกบาดแผลครับแล้วก็ส่งฟรีครับมักตัวใดโทรต่อคุยกันได้ครับ
อืม อืม ต่อรองได้
ครับตัวรองได้คือเก่าส่งฟรีครับสอบถามได้
ส่งฟรี เอา ครับพี่น้อง
ครับ
เขาเริ่มจากทางไหนก่อนครับ
เริ่มจาก เอาแม่นี่เลยครับที่เด็ด สายเนื้อ
เอาครับ มาพี่น้องสายเนื้อเป็นแม่ลูกเนาะ
เป็นแม่ลูกครับ
ลูกผูป่ะครับนี่
ลูกภูครับเพิ่งคลอดได้
เป็นแม่ลูก
ไปสามมือมื้อนี้ครับ
ลูกผูออกได้สามมือ
ครับ ครับ
ตัวแม่เพิ่นนี่ออกไล่ๆที่พี่น้องไล่คือเสียนี่ล่ะ
ครับ
น่าจะเป็นบีบมาเตอร์พากัดเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นบีบมาเตอร์ด้วยครับเด้อบีบมาเตอร์อ่าพากัดมาด้วยครับแม่เพิ่น
ครับลูกผสมเล่
ลูก ผสมเล่
ครับผมสามสายเลือดเลยครับตัวนี้
นี่โอ้ มีแต่เนื้อเลยครับอยู่นำกัน
เนื้ออยู่นับกันครับ
นี่ครับแม่เพิ่นนี่ลูกตัวนี้มันลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกแรกเลยครับสดๆเลย
โอ้ยลูกแรก
ฟันแขวคู่เดียวครับ
อุ้ยหนาหักเนาะเลยเบิ่ง
หนังหนา
อุ้ยหนาลายงามครับเด้อพี่น้องเนี่ย
ครับ
ลายออกลายเสียลายงามงาม ลายลูกมาอีกมั้งครับลายลูกมา ลูกผูกำลังจะได้
สามมือมันนี่ครับ
สามมือนี่โอ้
ครับ
ยังวันหูเรื่องของเล่าแล้วครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะนี่นี่นี่
หนาคักครับน้ำนุ่มนี่ไหลจากจากเลย
นี่ เป็นลูกเล่เนาะ นี่ เอาครับแข้งขาใหญ่ดีเด้งัวตัวนี้เนาะ
ครับ
สามมือ ส่วนแม่นี่สูงหลายไปเลยครับ
แม่ก็ตีไปสูงร้อยสี่สิบครับ
สี่ร้อยเอ่อร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องอยากได้สายพันธุ์นี้ด้วยครับเด้อนี่
แถวพึ่งหักคู่แรกครับ
คนนำหาหลายแบบนี้คนอยากได้หลายด้วยครับสายพันธุ์นี้ ราคาเปิดหลายมันได้ครับ
แม่นี่เปิดไว้สองหมื่นหกพันบาทครับ
สองหมื่นหกพัน โอ้ งัวทรงงัวมูนีราคานี่นี่ถือว่าถือครับเด้ <laughs> สองหมื่นหกพันนี่พี่น้อง คนนำหาหลายเด้สีแบบเนี้ย
ครับเรื่องตลาดต้องการครับสายเนื้อนะครับเวียดนามก็ซื้อดี
อ่า ไปเนื้อ แล้วก็เนื้อราคาบ่ตกซ้ำ
ครับน้ำนุ่มก็ดีครับเลี้ยงออก
นี่โอ้ลูกแรกติ
ลูกแรกครับ
พอแข้งขาดีหมดเด้อครับเด้อนี่
เมื่อสาวหน่อยๆกำลังสองปีแม่เขา
อืม ลูกนี่แข้งแข้งใหญ่เนาะลูกเนาะ
ครับ
ขาใหญ่ครับหน้า
ขาใหญ่
ม่นๆลูกนี่เป็นเล่เลยเนาะพาเล่
ครับ
แล้วออกลายๆขึ้นแม่อยู่เด้เนาะ
ออกล่าอยู่ครับ
โอ้งัวเราจะสีงามอยู่เด้นี่ครับพี่น้องสิออกลายดำๆขาวๆไหม
เด่นเลยว่าหนาครับปีหนึงนี่บ่ต่ำกว่าสองห้มื่นกว่าบาทพุ่นละเนื้อหนังเขา
โอ ผม ผมเคยมีอยู่ทรงลายขาวแบบนี้ แต่ว่าบอกพ่อค้ามาเบิ่งญาติกัน
ครับญาติกัน
งัวพันนี้คนญาติกันเด้ครับนี่ในหอยมัก
ข้าวบ่ตกครับงัวรุ่นนี้
อืม อ่ะราคานี่ก็ส่งฟรีเนาะ
ครับ
นี่นี่เบอร์ที่หนึ่งนะครับเด้อ ครับเบอร์ที่สองครับเป็นแม่ลูกลูกแม่ได้บาทเนี่ยเจ้าลูกงามคักบาทเนี่ยโอ้ ผู้ใดหาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อบาทเนี่ยถ่ายหน้าหนาขางามๆเลยลูกสาวเพิ่นเนาะ
ลูกสุดยอดเลยครับ ครับ
อ่าแม่นี่เป็นเล่เด้เนาะ
เล่ครับ
เจ้าลูกนี่เป็นมั่น
ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ตัวนี้ลูกเคฟสามหนึ่ง
แต่ว่าผมมีเอกสารนะครับเอกสารเปียก
นี่แหละครับงัวเล่นี่มันก็สิให้ลูกมาแบบนี้เด้อครับเด้อ
เพิ่งเนื้อหนังครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นเล่ผ้ามัน
ครับ
เป็นเล่ผ้ามันเด้อครับเด้อแม่เพิ่นแต่ลูกนี่ลูกเคฟสามหนึ่ง
ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับเจ้าของคนบอก
อันอันตัวนี้ลูกตัวที่ไหนครับเนี่ย
ลูกตัวแรกเลยครับ
โอ้วันนี้พอตัวลูกแรกลูกเพศเมียเลยครับอู้คุยหลังดำตัวนี้แม่
คุยหลังดำคุยเป็นหองเลยครับถ่ายดีครับ
คุยหลังดำเครื่องดำท้ายนี่หนาดีครับงูหน่อยตัวนี้
หนังหย่นเลยครับ
ขาใหญ่เนาะ
ครับ
ลูกใหญ่ขาใหญ่ ต้นโตดีครับงัวตัวนี้เลี่ยมหัวท่า นี่งัวลูกแรกจักเดือนกว่าครับลูกอ่ะ
เดือนก็กวนนะครับสิเข้าสองเดือนพอดีแล้วครับมันอีกสองมือครับ
คุยหลังผมมักจะคุยหลังมันดำแล้วก็
ครับ
ลำโตนี่เสมอเลยเนาะ
เง่าครับครับ ครับ
สี่เหลี่ยมพื้นผาเลยครับงัวตัวนี้
เง่าหนังหนา
เงา น้ำล่างนี่ น้ำล่างพี่น้อง
ออกมันเต็มตัวเลยครับตัวนี้
ลูกเคฟสามหนึ่งไม่ไหวเนาะ
ใบมันเปียกครับมันหนีบใส่กันแล้วแกะออกมันโลกหมดเลยไหมครับ
เออ อืมเอาเป็นงัวลูกแรกครับแม่สูงหลายไปเลยครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับกันร้อยสี่สิบห้า
ครับ เปิดราคาครับ
เปิดราคาตัวนี้สามหมื่นห้าพันบาทครับต่อรองเลย
สามหมื่นห้าพันพี่น้องใจลูกหนาตึบด้วยครับเด้อ
ครับ
นมก็งามเลยครับลูกแรกลูกแรก แม่เพิ่นนี่พ้นหาง ลำหางสวย อ่าเป็นงัว เล่ผสมมันเด้อครับแม่ ตัวลูกนี่ เทียบสามหนึ่งเลย
ครับ
สวยๆครับสวยเลย
ลูกนี่งามคักให้ลูกเก่งคักครับ
เงาเนาะเล่ตัวนี้เนาะ
เง่าครับ
เงาแล้วก็สูง
สูงสด
ได้สดพร้อม
แต่ว่าลูกเก่งครับครับ
ให้ลูกคักอีหลีนี่แหละครับ ขันติดเล่มาพามันมาเนี่ยคักดิ
เอ้ยลูกมัน
ลูกนี่อ่อนซ้อนเลยเนาะ
ปันหมูครับ
เอาไปตีเอฟเอา
หนังหาครับ
ขันบ่มักตีเอฟ นี่ครับ
ทำนุ่มเขาดีครับ
แม่นแม่นน้ำมันดีเนาะง่วงมันนี่เนาะ
ครับ
เลยไม่ให้มันเลยให้ลูกหนาเนาะเขาเป็นตระกูลเนื้ออยู่แล้วเนาะ
ครับ
มาเจอบามันอีกตระกูลเนื้ออีกคือใส่กัน เบอร์ที่สองนะครับต่อรองได้อยู่บ่
ต่อรองได้คือเก่าครับ
อ่าตอนนั้นให้เขาส่งฟรีให้อีก
ครับ
คุ้มค่าด้วยครับครูนี่ สองครูพาพันมานี่เนาะ
ครับผม ยากเลย
ครับเบอร์ที่สามแม่ อ่ะมามันแล้วครับบัดนี้ ปิดมามันแล้วล่ะ ช่วงไงล่ะครับแม่บาน ลูกแดงแดงลูกเพชรเมียบ่ครับ
ลูกเพศเมียครับ
แม่ กะสูงหลายปานใดครับแม่นี่
บอกขาดร้อยสี่สิบห้าดอกครับสูง
จังได้ก็บ่ขาดเนาะ
ก็เกินอยู่แล้วครับ
เกินนี่แล้วล่ะ
สติ ครับ
ร้อยสี่สิบห้าเกินได้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวใดเพิ่นล่ะครับเนี่ย
ลูกตัวแรกเลยครับ
โอ้มื้อนี้พอตัวแม่สดๆเลยเนาะ
ครับ
แม่สดลูกสวยแล้วครับมื้อนี้เป็นลูกตัวแรกอายุหลายปานใดครับลูก
ลูกได้ สามอาทิตย์ครับ
โอ้มันจะลูกใหม่ๆอยู่ตัวนี้เนาะ
ลูกช็อกโกแลตครับครับ
ลูกสามอาทิตย์ลูกไส้ช็อกโกแลตลูกสาวช็อกโกแลตมีใบให้เนาะ
ครับ ครับ
เป็นลูกแรกแม่สูงร้อยสิบห้าบวกแม่เพิ่นนี่ติดบทจัดได้พี่น้อง
เบื้องน้ำนุ่มครับไหลเปียกปากอยู่
บ่จะเป็นขอบตาขอบหูหน้าขายืนงามซ้ำแม่เนาะ
ครับ
สูงลำตัวยาว นี่ลูกกำลังกินนมอยู่ครับเด้อ มันเบิ่งเครื่องเข้าครับ เครื่องดำลำหางใหญ่อวบ ลำหางตรงดีครับฝ้อยนี่อูรั่ว คอกับเล็บนี่ถือว่างามเด้อครับเด้อแม่นี่งาม ลูก งามแดงคักเนาะ
ครับแดงเข้มเลยครับ
ลูกไหม มีหนอกคุณตัวนี่
ครับ
หนอกตั้งเจ้าก้อตัวนี่ ครับแม่ลูกชุดนี้เปิดไลฟ์เลยครับราคา
เปิดไปสามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นเพียงเนาะ
ครับผม
ต่อรองที่เก่าได้อพี่น้องเด้อ สามหมื่นเพียงเพียง บัดแดดบัดบดเด้อครับเด้อ ช่วงแดดออก สีงามจักหน่อยเนาะ
ครับ
ช่วงบดสีกำๆจักหน่อยนี่ครับด้านนี้เนาะ
สีแม่เก่ง
น้ำใต้น้ำล่างดีครับ
สีแม่เก่งครับครับ
อืม
สีปักตาลสุกเลยครับ
แมน สีแม่นี่สีน้ำตาลสุกขอบตาขอบหูดำหน้าขาดำเต็มนะครับแม่นี่ อู้นมฟองอาญาอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับนุ่มดีครับครับ
อืมมันดีเติบ สามหมื่นครับพี่น้องสามหมื่น ลูกเพิ่งได้ใจ นิดหน่อยอยู่ด้วยครับเด้อมื้อนี้ พอแต่แม่สดเลยมื้อนี้ โอ้เล็บงามตัวนี้เนาะ
ครับ
เล็บงามยืนสวยแม่เพิ่น อืมต่อด้วยครับเด้อ เบอร์ที่สี่อ่ะครับบัดนี้
ครับ
แม่ลูกลูกแม่บัดนี้แม่นี่ทีนี้ว่าจะให้ลูกงามด้วยครับเด้อบัดนี้ประเภทอันนะนี่ลูกเพิ่นน่ะท้ายหนาตึบ
ครับ
อ่าลูกสาวนี่แม่ลูกพ่อใดครับ
ลูกซุปเปอร์แชมป์ครับ
ลูกสาวซุปเปอร์แชมป์ไม่ถ่าย โอ้โห ข้อ
ครับลูกงาม
น้ำลาง
ที่เด็ดเลยครับมัน
ขาดี ให้นุ่งให้เนื้อมาดีเนาะ
ครับ
จักเดือนครับตัวนี้
สองเดือนครับ
อายุสองเดือน เป็นลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ลูกตัวที่สองครับ
อ่าเป็นลูกตัวที่สองของแม่นี่โอ้งามงาม
แม่ผสมกับวินเชสเตอร์เก้าเก้าไว้วันที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับ
อ๋อแม่ผสมผ่านมาวันวันวันที่หนึ่งอยู่เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบ สาม
ครับผม
รอบหนึ่งพอดี
ผ่านรอบ ผ่านรอบหนึ่งพอดีครับ
อ่า ผ่านหนึ่งรอบ
ครับ
ติดบ่ติดพี่น้องไปลุ้นเอาเด้อครับเด้อ สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นน่ะ
แม่เพิ่นก็ประมาณร้อยสี่สิบห้าแหละครับแต่ปกติ
อืม น่าจะอยู่ว่า
ต่ำๆไว้ร้อยสี่สิบบวกครับ
เอา ตอนสี่บวกเบิ่งมันตะลูกนี่แหละครับลูกมันหนาอีหลีครับแม่นี่
ลูกนะครับ
แสดงว่าน้ำนมหวาน คู่นี่ครับเบอร์ที่สี่เนาะ
ครับ
ราคาเปิดรับไหมครับ
แม่นี่ก็เปิดไว้สามหมื่นบาทเพื่อนครับ
สามหมื่นบาท
ครับ
ต่อรองได้
เดี๋ยวลองได้คือเก่าครับ
ส่งฟรีอีก
ส่งฟรีครับ
อ่าพี่น้องไล่มึงด้วยครับเด้อสามหมื่นบาทต่ออีกเด้อ ต่อเราสิเหลือจากบาทครับแต่พอต่อได้เราส่งฟรี
ครับ
ส่งติดชายแดนนี่ค่ารถห้าพันครับ
<chuckles> ครับ
ห้าพันหกพัน หักออกอีกห้าพันครับบาทเนี่ย
เมื่อกี้ก็ไป
ก็เหลืออยู่สองหมื่น เอ็ดสองหมื่นสองคนตัวนี้แหม่
<laughs>
โอ้บ่แพงเนาะพี่น้องกันไล่ค่ารถค่าล่าออกแล้ว
ครับ
อันนี้คือเพิ่นเปิดร่วมค่ารถได้ด้วยครับเด้อ
ครับผม
บางคนบอกว่าเฮ้ยคือเป็นแพงก็ไทยเพิ่นไทยอื่นหมดว่า
ครับ
ร่วมค่ารถพร้อมเด้พี่น้อง
รวมค่ารถพร้อมต่อพร้อมไหมครับ
อืม ต่อได้พร้อมอีก ร่วมค่ารถอีกเอ้า อันพี่น้องอยู่แถว เมืองเลยเพิ่นติดภาคเหนือเพิ่นหกเจ็ดพันเพิ่นค่ารถ
ครับ <chuckles>
เหลือก็สิวัง สองหมื่นเพียงๆนี่ตัวเนาะ
ครับ
นี่ ก็ถือว่าบ่แพงเลยครับ เป็นตะเลี้ยงแม่นี่ลูกให้ลูกงาม
มันหาแม่ลูกยากครับซุมื้อนี่หาตัวดีๆยาก
ให้ลูกงามบัดนี้มันเป็นงัวโพนนี่ครับตัวนี้นี่ล่ะ
ครับ
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นมัก
กินหญ้าเก่งครับ
งัวโพนโพนท้องสร้างอ่างดีกินหญ้าจริงให้ลูกงามนี่เด้อครับเด้อตำราผู้เฒ่าบ้านเฮาได้ว่า นี่แบบนี้ตัวนี้ถือลักษณะนั้นเลยมาเบิ่งลูกเพิ่นก็งามอีหลี นะครับเนาะนี่ ซื้องัวแม่ลูกลูกแม่ เห็นลูกพร้อมนี่โอ้ยจังแม่มันคักซะ ครับนี่ บ่ต้องไปคิดว่ามันใช่ลูกส่ำใดเนาะส่ำใดเนาะ ลูกตัวนี้ตัวที่เท่าใดก่อ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองตัวที่สามนี่ท้องจักติดบ่ติดบ่ฮู้เด้อครับเด้อ
ครับผสมให้แล้วครับ
แต่ว่าผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ
ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบครับ
อืมโอ้ ลูกงามเนาะ
ครับ
เป็นตาไปเลี้ยงแล้วครับราคานี่เป็นตาเป็นตา
หนาเลยครับ
ต่อได้ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเด้อครับเด้อ ครับต่อมาเบอร์ที่หาเทาโบด <coughs> นะครับเดินดนเบิ่งกันทีหนึ่งเทาโบดโอ้แม่นี่ลำโตยาวเด้อครับเด้อ
ครับ
สูงน่าจะร้อยสี่สิบ สี่สิบสามนี่เนาะ
ครับผม
ประมาณครับ
ประมาณ
แข้งขาดีน้ำเต้น้ำลางโพนดีไอ้นี่ตัวนี้ก็มึงว่าโพนดีตัวหนึ่งครับชุดนี้เบอร์นี่ <coughs> เท่าโบดนะครับเด้อโบดจัดๆเลยครับ เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อ
แม่ลูกเขาเป็นลูก
แม่ลูกเด้อพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับนี่
เขาเป็นลูกแฝดด้วยครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นแยกไว้ตัวเดียวครับ
เอา
เพิ่นเอาไว้แนวตัวหนึ่ง
โอ้แฝดนี่แฝดแม่แฝดผู้
แฝดแม่ทั้งคู่ครับ
โอ้
เพิ่นเลยเอาไว้ตัวหนึ่ง
อุ้ยอยากเห็นเด้เนาะ
ครับ
เอาละพี่น้องมันมาพ่อของดีของงามนะครับบัดเนี้ยเนี่ยพ่อของดีของงามนะครับเนี่ยเขาห่อยาแล้วบาดเนี่ยคือขิ้งแล้วเป็นงัวให้ลูกแฝด <laughs> นี่แฝดตัวนี้แต่ว่าเจ้าของเพิ่นให้มาตัวเดียว
แฝด เพิ่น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 เอาไว้ตัวหนึ่งครับ
เพิ่นไว้ตัวหนึ่งก็คือความจำเป็นของคนบ่คือกันเนาะ
เพิ่นเอาไว้เลี้ยงซ่อนไว้
ที่จริงก็บ่อยากขายแหละครับแต่ว่ามันจำเป็นต้องใส่เงินต้องขายมาแม่กับลูกตรงไว้ตัวเงินจะเป็นพันแม่นี่หัวโล้นแต่งเนาะ
ครับ
โอ้งาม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 อันลูกเพิ่นนี่มันลูกพ่อใดลูกแฝดนี่
เพิ่นลูกเพิ่นทับหลอดแล้วครับแต่ว่าผมบ่ได้เอกสารจากเพิ่นมาเพิ่นเอาไว้
อ๋อ ได้จักเดือนแล้วครับลูก
ลูกประมาณห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือน
ครับ
วันนี้แม่ท่านทับอีกไปนี่
แม่ผสมได้อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ
แม่ผสมไว้อาทิตย์หนึ่ง
สมกับพริกแดงครับ
ผสมยังไงครับแม่
พริกแดงครับ
โอ้ได้แฝดอีกได้แม่ผู้ใดได้ไปเนาะ
<laughs>
ได้แฝดพริกแดงเป็นตัวผู้ก็ดีตัวแม่ก็ดีมันเนาะ
ครับ ครับงัวน้ำบานนี่แหละงัวหนองไส้ครับ
โอ้พี่น้องเอามาพอสายพันธุ์แล้วเด้อครับเด้อจับไว้บายไว้ราคาลูกโตต่อไปในท้องทับไว้ให้นี่ราคามันออกลูกแฝดพี่น้องปีบเลยคันได้ลูกแฝดเนาะ
ครับ
ลูกตัวนี้สูงหลายไปนะครับลูกร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าอาจจะได้ครับ
หนาดีดิครับให้ลูกหนาดีดิสีออกแดงเรื่อยๆลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
ถ่ายนี่เปิดตูนนุ่นดีพุ่นหางไงโอ้ลูกแฝด
ลูกออกสไตล์บามันเลยครับแม่ก็
ก็ลูกบามันเลยเลยครับเนี่ย
แม่ก็จดเอฟมาผมเลยครับแต่ว่า
อ๋ออืมลูกมันใหญ่อยู่นี่เนาะ
อืม ครับ
พูดนะครับพูดนะเบิ้งอู้ใหญ่ครับถ่ายหนาขาใหญ่เด้องูหน่อยตัวนี้
จับใส่เมาไหมตื่น
ใส่เมาไหม
ครับใส่เมาแยกออกจากคู่แฝดแก
เอาครับไรมาเบิ้งครับบัดเนี่ยโอ้ผมมักตะวาลูกแฝดนี่แหล้วแม่นี่แม่ผมมักแท้วะมาสะดุดตาอยู่ว่าสะดุดหูนี่คือลูกแฝดนะครับแม่นี่
<laughs> ลูกแฝดครับเดี๋ยว
สะดุดหูเลย
ถ่ายรูปให้เบิ่งหน่อยครับ
อืมบัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพัน
ครับ
นี่พี่น้องสามหมื่นสองพันเอาครับเอานอเอาแนวไว้ครับพี่น้องนอดีแนวงามสิเป็นตาไว้อยู่ดอก <coughs> ในทองถ้าไปให้ราคาออกแฝดนี่โอ้ยมวนเป็นอย่างแล้ว
แกก็ซื้อมา
ข้าก็ถึงเลขคุณแล้ว
หลายบาทเลยครับ
คุณอะ แยกลูกไม่เพิ่งกะสิ
มันขึ้นหอดคู่เพิ่น
กวดคู่เนาะ โอ้มักมักมักครับสะดุดตาสะดุดหูเลย นี่นี่ ลูกกับบ่บ่ขี้ลายเด้อลูกเนาะ
ครับ
แม่ก็งามแม่เอฟหนึ่งนะครับเด้อเอาปล่อยไปเลยครับปล่อยไปรถแล้วเหรอครับ
ครับ
เบอร์ที่หกครับเบอร์ที่หกนี่ เป็นเล่เนาะ
เป็นเล่ครับ
เล่ทั้งแม่เล่ทั้งลูก
ครับ
อันลูกเพศแม่เลยเพศผู้นี่
เพศแม่ครับ
เป็นแม่
ตันหมกกก
<laughs> ลูกหนาแท้
ตันหมกกกเลยลูก
ตันจือลือได้พี่น้องไม่ ตันคักตันเน่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกก็สี่เดือนครับ
สี่เดือนอายุสี่เดือนนะครับลูกสาวเพิ่นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวแรกเลยครับ
มื้อนี้พ่อตัวลูกแรกเลย ลูกมีตันตันนี่ครับมื้อนี้
ครับมันนี่คาตะเกตลูกงามๆเลยนุ่มๆดีครับ
ลูกมีตันตันตันหนาๆเลยจังแม่นี่เนาะ
แม่เจ้าของเพิ่นก็ว่าผสมได้สองเดือนแล้วครับแต่ผมบ่ได้ตรวจท้องนะครับไปรุ่นเอา
เจ้าของเก่าเพิ่นเนาะ
ครับ
ว่าผสมไปสองเดือนอ้าวพี่น้องไปลุ้นเอาเด้อครับเด้อ ทางนี้ก็บ่ทันได้ตรงได้ตรวจดอก
ครับ
จักติดบ่ติดก็บ่ฮู้พี่น้องไปตรวจไปตรวจมันราคามันติดเนาะ
แต่ว่ามันใสดีเป็นตะติดอยู่ดอกมันเหลี่ยมดี
โอ้ผมมักแต่ลูกนี่นะ
ลูกเก่งครับครับ
หนาเนาะ
ครับ
สันจิรีครับ บีบมาบีบเบิ่งได้อครับนี่บ่บุ่ม
สายเหลี่ยมสิสายเหนือแน่นอนเลยครับ
บัดนี้เอาไปทับ เอาไปทับไอ้
บีด
มันหรือบีบเนาะ
มัน ครับ
บ่ต้องห่วงเลยครับชุดนี้
เรื่องขายเนื้อสุดยอด
ราคาหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทเลยครับชุดนี้
โอ้
ต่อรองได้คือเก่า
เบาๆเลยครับเบาๆเลย
ครับ
สองหมื่นห้าพันครับ ต่อรองได้อีกสองฟรีคือกัน
ครับ
การรับประกันก็คือกันเนาะ
การรับประกันคือกันครับ
ทุกเดือนเอ่อหนึ่งเดือนคือกันเนาะ
ครับ
มีท้าย
เรียกง่ายกินอย่างเก่ง
ผมอยากให้พี่น้องว่า <laughs> มาบีบเบิ้งงัวหน่อยตัวนี้ กำลังจะมากินนมแม่ ถ่ายหนาครับขาดี ผมปันปันหมูเนาะ
ครับ
ตัน บุ้ยหมงบุ่มแล้วเอา นี่มื้อนี้ ก็ว่าเรียนลูก เทียบเทียบกันเลยแหละครับมื้อนี้
คัดเอาสายเหนือมาเลยครับการตลาดมามางวดตลาดเลยครับ
ครับคัดเนื้อใหม่พี่น้องเลย สายเลี้ยงสายเลี้ยงครับ เห็นหญ้าเขียวๆสินี่ผู้ใดขายงอกไปฟ้าวซื้อไว้เด้อ <laughs> สิได้หญ้า สิได้หญ้าหญ้ากำลังเขียวครับ ง่วงกับข้วยนี่บ้าเอาทาเลยเนาะ ซื้อที่มาจากคมสองคมก็ได้เนาะ
ครับผม
นี่ซ้ำมันถือกับพี่น้องเอา เบิ่งตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องครับเบอร์ที่เจ็ดไปยิ้มใหญ่เถอะบ่ได้ไหม
ครับ
ผู้มักสีแดงฉ่ำๆด้วยครับเด้อบัดนี้โอ้โห ท้องสร้างอ่างดีกินยาเก่งลูกงามไม่แท้ได้นี่ ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้องสี่เดือนจะเข้าห้าเดือนกับไอ้สติงเล่ครับ
ท้องกับสปริงเล่สิเขาห้าเดือน
ครับ
ความสูงเพิ่นเด
ก็สี่ร้อยสี่สิบแน่อยู่หรอกครับ
เห็นพ
ครับ
ี่น้องอายุสิบกว่า
ครับ
ลูกตัวนี้ท้องนี่ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม มีเขาไปเป๋ด้วยครับขอบตาดำขอบหูดำหน้าขามีดำเรื่อยๆนุ่มดีสีนี่บา ผู้เล่นสีนะครับเด้อ ผู้เล่นแต้มก็เล่นไป <laughs> ผู้เล่นสีนี่จัดเลยครับแม่นี่ ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันนี่ครับแต้มก็ดีสีก็งามนะครับบาทเนี่ย ท้ายนี่ โอ้เบอเบิงเซิงเลยท้ายเนาะโค่นหางไงครับโค่นหางไงลำหางตรง
ครับ
ข้อหางรัวเล็บคอเข่าท่านะครับแม่นี่ แต่โพนไงด้วยครับเด้อ โพนดีโพนเลิกละ นี่ครับตำราผู้เฒ่า ท้อง อ่างโพนมันเนี่ยมันเลิก เพิ่นว่ามันให้ลูกงาม กับกินหญ้าดีว่าซั่นเด้
ครับ
จะได้สีนี่ขาดเลย ขาดปัดเลยสีนี่เนาะ อ่ะราคานี่ก็ต่อได้คือเก่าเนาะ
ครับ
ต่อได้ก็ส่งให้ฟรีคือเก่าอ่า ครับเบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งเบอร์ต่อไปครับบัด
ครับตัวต่อไปแม่กัดนี่ครับ
เบอร์ที่
เบอร์ที่เจ็ดครับ
เจ็ดที่แปด
เบอร์ที่ที่แปดเบอร์ที่แปดครับ
อ่ะเบอร์ที่แปดด้วยครับเด้อ เป็นกัดครับบาทเนี่ยอ้าวมาวันนี้มีให้ทุกสายพันธุ์แล้วครับ โชคไม่ใช่ฟาร์มงัวงามเมืองพะเยาครับมาเบิ่งเอาเลย มือเนี่ยคุ้มค่า คุ้มค่าเน็ตขนาด <laughs> ท้องบ่ครับนี่
ท้องครับ
จักเดือนครับ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนก็พอได้ครับ
เป็นกัดคือกันครับเพิ่นกัดเลือดลอยเพิ่นซื้อมาผสมฝูงเพิ่นเลยครับ
ท้องเจ็ดเดือนกับกัดให้กัน
ครับ
เอา ลูกได้ท้องนี่ ตัวที่ไหนครับ
ตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกอ้าวได้สดอีกแล้วครับพี่น้องมือนี่ สดสดเลยความสูงเด้ครับเนี่ย
ความสูงกับประมาณร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ ขั้นเบิ่งกัดแดดบดสีมันก็ดำๆคือมึมเด้
ครับ
แต่ว่าขันแดดออกมานี่โอ้สีงาม
สีงามครับตัวนี้
โอ้ท้ายหนาดีตัวนี้แม่
ครับ
หัวลงหัวโล้น เครื่องเข้าเขาท่าครับแม่ โคนอ่างดีเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบน่าจะเห็นความสูง ปากไงกัดด้วยครับเดินในทองกับกัดทื่อกัน
ครับ
พี่น้องอะไรไปกับไปรุ่นเอาแค่เพศเท่านั้นครับว่าเพิ่นจะให้เพศใดแต่ว่าทองนี่รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
รับประกันให้แน่นอน ราคาครับ
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
พี่น้อง ต่อมาครับ สองหมื่นห้าพัน ซุ่มกัดซุ่มเล่นี่ราคาออกจะแพงๆหน่อยจักหน่อยเนาะ
ครับ
แต่ราคาบ่ใครตกเลยครับ
ราคา เนื้อบ่ตกครับ
อืม ราคานี่ยืนตกกับบ่หลาย
นี่ก็ราคาเนื้อนะครับแน่นๆสิขายดีครับ
อืม แม่น โอ้ยเวียดนามกันบ่ทองมันเอาไปแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> อันนี้มันทองติดทองก็ซื้อ มันยันไปเบียดกันตายกลางทาง แต่แม่ลูกน้อยๆก็เวียดนามก็ซื้อเนาะว่าตัวอ้วนเนาะ
ครับ
นี่อ่า เด็ดครับเด็ดคลิปนี้ มาครับบัดนี้ เบอร์ที่เก้าแล้วครับมาฮอดเดือนที่เก้าเดินทางมาฮอดนี่เลยก็เป็นงัวกัดที่กัน ดำออกจะดำดำด้วยเหมือนเนาะ
ครับ
หัวกะนี่แหละครับจุกๆเนี่ยจักหน่อย หัวกินกินครับนี่ ขาโพ้นก็ดี โอ้นมดำพอนมตัวนี้แม่ ตัวนี้กัดสิว่าติดเล่มาอยู่บ่โอ้ติดอันมันเนี่ยบ่
แม่นี่ให้ลูกงามครับครับฮักก้อนลูกบีดครับยางงามเลยครับ
โอ้อันตัวนี้ได้ลูกมาแล้วบ่ครับ
ครับให้ลูกมาแล้วครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวติ
ครับ ลูกเก่งครับครับแม่นี่
เป็นเป็นลูกลูกคนเป็นเบียร์มาเตอร์
ครับ
บัดนี้ท้องไปครับนี่
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนทับยังครับ
กัดตัวเดียวกันครับตัวนั้นเลยครับคอกเดียวกันครับพอคุ้มฝูงคน
อ๋อ ทับกัดคือกันกับเบอร์ที่แปดเนาะอันนี้เบอร์ที่เก้าด้วยครับเด้อ
ครับ
ท้องรับประกันเอานมมันออกมาตัวนะ
ท้อง
เต้านมไหม
ครับ
อืมสูงประมาณร้อยสี่
ครับประมาณร้อยสี่
ร้อยสี่น่าจะเห็นเนาะ
ครับ
รุ่นเพศด้วยครับเด้อรุ่นเพศท้องรับประกันแน่นอนเนาะ
ครับลึกครับแม่นี่
อืมสูงนี่ร้อยสี่สิบน่าจะเห็น อ่ะ ราคาครับ
สองหมื่นห้าพันบาทคือกันครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับแต่ว่ายกคู่ก็มีส่วนลดหลายบาทครับ
อ่าสองสองตัวนี้คอกเดียวกันปะ
ครับคอกเดียวกันเลยครับ
เบอร์แปดกับเบอร์เก้า
ครับ
คอกเดียวกันราคาสำคัญเนาะ
ครับ
อันยกคูลดได้อ่าพอส่งหม่องเดียวกัน ลดได้หลายเติมนะพี่น้อง
เลือดดีครับมันตี เอฟ หนึ่งมาอยู่ถ่ายเพิ่น
อื ม
เบอร์หนึ่งเพิ่น
อืมขอท่ารุ่นรุ่นเพศในท้องเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นเพิ่นใส่งามสำใดสำหรับพี่น้องแต่ว่าลูกตัวแรกตัวนี้นี่งาม
ครับงามงามครับตัวนี้เห็นแล้วครับเป็นเป็นบีด
อืมเป็นบีบเป็นบีบเนาะ
ครับ
ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นบีบ
หมา
อืมเอาตัวในท้องนี่ก็ทับกัดแล้วครับไว้ ไปเบิ่งเอางามคือบีบบ่
จับ
สมซาสมลือบ่เนาะ
ให้จับบ่นะ
อืมอ่ะไปเบิ่งตัวต่อไปครับบัด
เพื่อพี่น้องมัก
เอาเบอร์ที่สิบครับ
พิเศษ
นี่แม่เพิ่นแต่ว่าลูกนี่โคตรเด็ด ลูกเพิ่นสายแฟนตาซีสวยๆอันแม่นี่ผมเคยเบิ่งทีนึงประมาณก่อนสงกรานต์
ครับ ตั้งแต่ลูกน้อยๆแม่ใจจ้อยพุ่นแล้วครับ
ตั้งแต่ลูกน้อยอยู่ แต่เพิ่นว่าได้เปิดราคาด้วยครับช่วงนั้น ช่วงนี้บ่ฮู้ว่าสิเปิดราคาบ่ทันละ
ครับ
หรือหลังไมค์บ่ครับ
เปิดที่กันครับ
อ่ะเป็นเบอร์ที่สิบก็แล้วกัน
ครับ
ลูกนี่เด็ด ผู้มักสายแฟนตาซีเนาะ
ครับ
สักเดือนก็ครับบัดนี้ลูกอ่ะ
ลูกประมาณสองเดือนหรือว่าครับ
สองเดือนลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองส่วนแม่ก็สูงประมาณร้อยสี่สิบสามเป็นนี่แหละเนาะ
ครับ
เครื่องดำ โอ้ลูกงามเพิ่งเนาะ
ลูกน้ำนมดีครับครับ
เออเบิ่ง โอ้เห็นเห็นไกลงามงามเลยครับนี่เลี้ยวไปไกลๆงามงาม นี่ครับงามขนาดเลย หัวนี่เป็นรูปหัวใจ เป็นรูปใบโพธิ์ไหมหัวไหม ตามตำรานี่ เพิ่นว่า มันไปคำไปคุ้นที่นี่เนาะ
เนื้อหนังดีครับครับน้ำนมแม่เขาดี
ตามตำราเนี่ย ขันงัวตัวนี้อยู่ประเทศอินเดียนี่
สุดยอด
ว้ายบักยางแพงดินี่ เศรษฐีซื้อไว้ในบ้านเขาเลยนะครับเนี่ยอินเดียเนี่ยเขาปล่อยงัว พวกศาสนาฮินดูนะครับเด้อ
ครับ
เนี่ยฮินดูเนี่ย เขาถือว่างัวนี่คืออหย่างล่ะย่านพนะอหย่างก่อน <laughs> บ่ฮู้นะครับ เนี่ยครับรูปใบโพธิ์เนี่ยบ่ได้แต่งยากครับเนี่ย โอ้ขอทาขอทางามงามงาม ปัจจุบันราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้มองขายเลยสองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันอันนี้มองขายนี่ครับ ต่ำกว่านั้นคือสิบ่ได้เพราะว่าเสียดายลูกมัน
ครับ เสียดายลูกมันครับ
อ่าหายากครับเดินโดนบ่
ส่วนมากมันมีแต่งัวไทยครับงัวหมามันจังซี่มันบ่ค่อยเห็น
เออ เออ ขันล่างสิก็เป็นหลายแตะงัวนม
ครับงัวนุ่มกับงัวไทยขี้แกน
หาผู้อื่นแล้วครับงัวนมอยู่สระบุรี ฟาร์มงัวนมมีแต่ล่างสิแหละแต่ว่าแต่เป็นบามันเป็นแบบนี้นี่มันหายากจักหน่อยเด้อครับเด้อ แล้วก็นี่ครับนี่นี่ผู้ใดไปนี่ให้ว่า ไปส่งไปเสริมเจ้าของนะครับเนี่ยลูกใบโพ ได้ไปก็อยู่ดีมีแห้ง เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงนี่ครับเนี่ย ไอ้แม่นอยู่ประเทศอินเดียเนี่ยบอกว่าราคายางสูง งามเนาะ
ครับผม
ครับมื้อนี้มีทั้งหมดสิบเบอร์
ครับผม
เบอร์หนึ่งฮอดเบอร์สิบครับมักเบอร์ใดโทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับ
หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงมาบ้าน จันเท่า
บ้านเมืองแรงครับ
เออบ้านเมี่ยงแรงตำบลปลาหลาน
ครับ
อำเภอพยัคฆ์ จังหวัดมหาสารคามมาหม่องนี้เลยครับเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาผูกไว้อยู่นี่เราปั่นวันพยัคฆ์นี่เนาะ
ครับผม ครับอยู่ในในพยัคฆ์เลยครับ
มาเบิ่งนี่เลย มาเบิ่งหม่องนี้เลยมาเขามาในเมืองพยัคฆ์นี่เลย
หลังจากครับ
ฟังจากพยัคฆ์นี่เลยครับเด้อ มาทางพุทธิสงฆ์นี่ละ อ่ะพอกันชิปหน้าชิปไหมเนาะคลิปนี้ผมมันนั่นทั่วหอยออด
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม